สวัสดีตอนเช้าครับ เปิดคลิปที่บ้านเลยเนาะ ฝนตกทั้งคืนตั้งแต่ 6 ทุ่ม ถึงแจ้งเลย ถึงตี 5 เลย ตี 5 ครึ่งแล้ว ว่าจะไปยามกับดัก จะยามได้ไหมเนี่ย ไปยามกับดักหนู บ่วงดักหนู ไปตามครับ น้ำท่วมหน้าบ้านเลย ยามได้ไหม มีแต่น้ำ มีแต่น้ำเลย น้ำถึงนี่เลย น้ำครับ ท่วมหน้าบ้านเลย คือบ่ FC ทุกคน กับดักเรา มีแต่น้ำนั่นเนี่ย ตามครับ เดี๋ยวไปยามกลับก่อนครับ ผมถึงที่หมายแล้วครับ ฟ้ายังร้องอยู่เนาะ ถึงที่หมายแล้ว จะหมานไหม กับเราเนาะ บ่วงเรา เมื่อคืนก็ติดตรงนี้ตัวหนึ่ง แต่ในนี้ไม่ติดแล้ว ฝนตกตั้งแต่ 6 ทุ่มครับ นี่ หลังแรกไม่หมานนะ ฝนตกตั้งแต่ 6 ทุ่มถึงตี 5 เลย น้ำท่วมหน้าบ้าน เอาซะจนเต็มที่เลย ทางอื่นอาจจะท่วมบ้านแล้วเนาะ นู่นไฟช็อต ได้ยินเสียงไฟช็อตอยู่ฝั่งนู้น ฟ้าร้องอยู่ครับ แต่โทรศัพท์เราจะเปียกแล้วนี่ ไม่เป็นไรละมั้ง เพราะว่าเรา เฮ้ย มีดีดอยู่นี่ ไหน ไหนหนู อาจจะเหยียบเฉยๆแล้วมั้งนี่ ไม่เห็นหนู โอ้ ฟ้าวพลาดหลังนี้ โทรศัพท์เราไม่ได้ใส่ซิม คงไม่เป็นไรละมั้ง เอาแล้วแผลบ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  FC ทุกคนดู ฟ้าร้องดังเหมือนกับ สงครามเลย ปลา อาจจะเยอะเนาะ เราใส่เบ็ดโฟมไว้ประมาณ3หลังเนาะ หลังนี้แม่นี่ ไม่ฟาดเลย เมื่อคืนได้3ตัวครับ เมื่อคืนเนาะ เรามายามเมื่อคืนได้3ตัว ยุงก็เยอะแล้วเนี่ย ขออนุญาต ยามกันครับไปดูเบ็ดกันเนาะ เนี่ยปลาเยอะนะ ปลาช่อน ปลาหมอมัน เข้าในท่อเนี่ยมันเล่นน้ำในท่อเนี่ย มันจะออกไปคลอง โอ้น้ำขึ้นดูดูดู โอ้เป็นฝูงเลย ดูวิ่งออกดิ น้ำขึ้นแล้วนี่ ดูดูดู ท่อ ถ้าจะเอาฉมวกแทง คงได้แต่ตัวเดียว นี่นู่นนู่น อยู่ในท่อเนี่ย มันเล่นน้ำ นู่นนู่นมาอีกแล้วนู่น นั่นน่ะนั่นน่ะ มาอีกแล้ว ถ้าเปิดไฟคงไม่เจอเนาะ ไม่เห็นแล้วมั้ง นี่นี่นี่มาถึงนี่แหละ ตั้งปลาหมอปลาช่อนนู่น ฟังเสียงในท่อ น้ำสะเทือนเลย ลองดูในท่อดิ ไม่เห็นแล้วเนาะ ไหนเบ็ดเรา นู่นเบ็ดโฟมเรานู่นอยู่นู่นฝั่งนู่น จะเอาได้ไหมนี่ นี่ฝั่งนี้เบ็ดโฟมเรา เขี่ยเบ็ดโฟมก่อน ใส่เหยื่อหอยทาก โอ้ย ไม่อยู่แล้ว ผมว่านะ ไม้นี่ขาด มีแต่ปลาปลาแต่เอามันไม่ได้ นี่ ใส่เบ็ดก็ไม่ กัดไม่กินเหยื่อ ช่วงนี้ปลาไม่กินเหยื่อหรอกมั้ง กินแต่มันกินน้อย ส่วนน้อยที่มันจะกิน ยำเบ็ดเสร็จแล้วครับ สามหลังไม่ได้สักตัว ดูกลับหลังนี้ก่อน กลับหลังนี้ก็ไม่โดน น้ำท่วมเหมือนกัน ขออนุญาต ยามบ่วงหนูครับ บ่วงกับ บ่วงซิ่งดีดกับเหล็กเนาะ ว่าจะมาสักกี่ตัว ไปเดี๋ยวจะเปียกโทรศัพท์ก่อน กลัวด้วย กลัวฟ้าแลบด้วยจะแจ้งแล้ว กลัวฟ้าแลบด้วยนี่ ฝนตกยังลินๆอยู่เลยโปรยๆ ยามเสร็จแล้ว เหลือสองหลังสุดท้าย ลุ้นกันเนาะ กับเหล็กก็ดีดไปสองหลังเนาะ แต่ไม่เห็นตัวหลุด บ่วงซิ่งดีดแล้วก็ ดีดเหมือนกัน แต่ไม่เห็นตัว น้ำท่วมในนาเนี้ย เนาะ ดักหนูเจอพายุ ดักหนูเจอพายุฝนตกกระหน่ำเลยตกหนักเลยน้ำท่วม ไม่ได้สักตัวเลย มีดีดหลังหนึ่งครับนุ่นมีดีดหลังหนึ่งเนาะ จะอยู่ไหมเนาะ อยู่ หลังนี้ ชน อยู่นู่นนั่งอยู่นู่น นั่ง ตายแล้วมั้ง นั่นน่ะ นั่น โอ้โห คักเนาะ FC ทุกคน คักเนาะนู่นเปียกฝนอยู่เลย มันจะติดตั้งเมื่อคืนนู่น มันจะติดตั้งแต่เมื่อคืน แต่มันไม่ติดเนาะ ขออนุญาตยามครับ ยามก่อน ตัวยังเป็นอยู่เปล่าแจ้งแล้ว ยังดิ้นอยู่เลย ยังดิ้นอยู่เลยอ๊บ ตัวก็ใหญ่ ตัวเดียวก็ยังดีเนาะ ติดหลังสุดท้าย ติดหลังสุดท้ายถือว่ามันว่าเด็ดอยู่ครับ เนาะ แค่นี้แหละครับ FC ทุกคนกลับบ้านแล้วครับ เหลือ ฝั่งนี้สองหลังสุดท้าย แต่ฝั่งนู้นยังเหลือกับดักอีก กับเหล็กตรงที่จอดรถอะฝั่งนู้นฝั่งป่านู้นอะ แล้วก็บวงซิ่งดีดก็ 2-3 หลังเนาะไปติดตามครับ นี่ก็ได้ตัวเดียวตรงนี้ ฝั่งนู้นด้วย ไปดูเลย หากว่าที่นี่ FC ทุกคนหาอยู่หากินแบบบ้านๆก็ประมาณนี้แหละ เจอพายุฝน กระหน่ำ ตั้งแต่6 ทุ่มถึงตี 5เนี่ย นี่ก็ยังตกอยู่นี่ ฟ้าร้องเหมือนสงครามเลยครับกู้เสร็จแล้วครับ บ่วงก็หายหนึ่งหลัง แล้วก็ กับเหล็กก็หายหนึ่ง ยามไม่เสร็จยามไม่หมด ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนยุงก็กัด ดู <coughs> ฝนก็ตก <coughs> แค่นี้แหละครับสรุปผลว่า ได้มา3ตัว เหมือนเดิม ไซส์ใหญ่ๆเลย ใหญ่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก ไซส์กระดูกกรอบ เนาะนี่ ท้องขาว นี่3หาง ได้มา3หางครับ อันนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่มาก หนูท้องขาวเหมือนเดิม ตามหาหนูพุกก็ยาก บ่วงก็หายหนึ่งหลัง กับก็ หายหนึ่งหลัง เดี๋ยวจะมาตามเนาะ <coughs> ตามหาไม่รู้ว่าจุดไหน ผมว่ามัน ตรงนั้นเป็นตรงนั้นหนึ่งหลังสองหลังสามหลังสี่หลังตรงนี้ อาจจะหายที่นู่นแหละในป่าข้าวแถวนั้นแหละ เนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวจะไปอัปเดตกันที่บ้าน ว่าน้ำมันจะลดไหม <laughs> มันจะแห้งไหม น้ำหน้าบ้าน นี่ ดูปลา ปลาก็เยอะในร่องน้ำ มาแล้วครับ มาสามตัวเนาะ ถือว่าเด็ดว่าหมานอยู่เนาะ กับหายอันหนึ่ง ตามหาบ่วงก็ บ่วงเจอแล้ว แต่กับหาย ครบเนาะ กับแปดหลังเหลือเจ็ด น้ำยังอยู่ ยังไม่ลดง่ายหรอก มันเช้าท่วมถึงนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ จากหลังตรงนี้ไปโน่นท่วมหมดเลยครับ ของเมื่อวาน เมื่อวานก็สามตัวนี้ วันนี้สามตัวนี้ ก็ถือว่าหมานว่าเด็ดอยู่ครับ สวัสดีครับ